นวด
เพราะว่าไม่งั้นแบบหน้าน้องจะยุย
หุ่นเหลี่ยมก็มี texture มีอะไรแค่ คืออันนี้ก็หน้าคนมันก็หนุกดี
ปัดขนคิ้ว
ทำไม่ได้ มันไม่เข้าอ่ะเนื้อเหรอ เฮ้ยคนลอกเอาว่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะได้เวลา ลงมือกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้นำเครื่องสำอางมาวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเลือกหยิบใช้แค่บางอันเท่านั้นนะคะเครื่องสำอางเหล่านี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะเป็นของส่วนตัวเองจริงๆค่ะ
แต่ถ้าจะสปอนเซอร์จะเข้าก็เข้าได้นะคะ
เมื่อกี้ไหนแบบมานั่งปุ๊บไหนแบบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างเห็นเครื่องสำอางเต็มโต๊ะขนาดนี้
รู้สึกว่าน่าสนใจ
อื้อหือเมื่อกี้ก็คือแค่เห็นก็เหนื่อยเลย
ขอฟ้องขอฟ้องข้างหลังกล้องเมื่อกี้นี้ก็คือแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยจริง กว่าจะเสร็จ
อ่ะเอาละค่ะพอไหมไหน
พร้อมครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันดีกว่าว่า make up no make up ทำยังไง ไปเลย โอเคค่ะอันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะเริ่มแต่งหน้ากันเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือเราควรที่จะลงสเปรย์น้ำแร่ก่อน
ต้องหลับตาปะ
หลับตาสิคะมึงจะลืมตาทำไมเกี่ยวกับทำไมวะ แล้วมึงก็คืออ้าปากรับสเปรย์น้ำแร่ด้วยนะคะ
มันสาดโนมาก
เริ่มจากใช้สเปรย์น้ำเพื่อโทษนะ เอ่อผมจะปิดหน้า สวยค่ะ
ต่อไปคือขั้นตอนของการบำรุงผิวนะคะ ตบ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  อ่ะเออติดผมให้อูก่อน
เหน็บยังไงวะ
โนผู้ชายทำให้ค่ะ
เออ ใช้แว่นคาดดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะขั้นต่อไปนะครับเรามาที่ Soybean Energy Essence คืออะไรนะ เยอะแค่ไหนอะ
ต้องหลับตาไหมหลับก็ได้
ตบตบด้วยตบตบเออตบตบ
ภาว ภาวนา
ขั้นต่อไปก็คือขั้นตอนครีมกันแดดนะคะเมื่อกี้ที่ได้ถามคำถามกันไปจำได้ไหม
อ่า
ต้องทาเท่าไหร่กี่ข้อ
สองข้
สองข้อ
สองข้อ
อ
ค่ะตืดตืดตืดคือมันก็บีบแบบนี้แหละ
หูขนาดนี้เลยเหรอ
โห
จริงๆต้องใช้ประมาณนี้เลยนะทุกคนไม่งั้นมันไม่ทั่วหน้าเว้ยเวลาทาทาแบบขึ้นยกขึ้นอย่างนี้นะคะอย่าทาแบบนี้ลงมานะคะเพราะว่าไม่งั้นแบบหน้าน้องจะยุย
ครีมกันแดดสองข้อนิ้ว
งอ
นิ้วยาวด้วย
ปากกูกระตุก
นี่มึงแกล้งอูมันอะ
เฮ้ยไม่ได้แกล้งเดี๋ยวใจเย็นดิ นิ่งๆนวด
หน้ากูเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เอ้ยโอเค
อู๋ปกติผู้ชายจับอะไรอย่างนี้บ่อยไหมคะ
เสือก
พอแพ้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 
สำคัญต่อไปอย่างที่เราได้ถามคำถามกันไปก็คือในส่วนของมาช่วยแบบปิดรูขุมขนด้วยแล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนหนักมากขึ้นก็คือ
อืม
ไพรเมอร์นั่นเองนะคะเอามาปาดไว้ที่หลังมือแบบนี้นะคะดูไว้จากนั้นก็คือแบบวนๆเขาให้แบบ
มันแบบเซตตัวเซตตัวเออ
สลายตัว สลายตัวนิดนึงแล้วก็เอามาปาดไว้นะคะห้าจุดถ้าจำได้ก็ดีนะคะไหน
แล้วก็ขึ้นซ้ำว่ากูโดนพี่บูลลี่ทุกเทป
เข้ามาสู่ primer เพื่อที่จะอะไรนะ
อุ้ย
เฮ้ยลืม หาจุดหนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว อ่ะไปวิ่งเล่นได้หลานเอ้ย
อย่าง makeup no makeup อะเราจะเน้นผิวเราเป็นหลักถูกป่ะแล้วเราอะก็จะเน้นแบบแค่ปกปิดจุดไหนที่แบบควรแบบปิดให้มันหายไปเราก็จะทำแค่ส่วนนั้น
อืม
เหมือนเวลามึงปาดสีน้ำมันอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเปรียบเทียบ
แวนโกะ
เริ่มเนียน
เออนั่นแหละนายอย่างนั้นแหละเหมือนเชียร์ลูกอะไรเงี้ยให้แต่งหน้าเป็น
ต้องบอกเลยนะครับว่า อย่าหาทำ ปล่อยผู้หญิงแต่งไป ไม่ต้องเสือกเขา
ก็จะมาทำแบบไฮไลท์นิดนึงเล่นแสงนิดนึงใต้ตาอุ้มหน่อยอ่ะปกติเราก็จะคือจะใช้เป็นแบบสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เนาะจริงๆอ่ะถ้าอยากให้ตาดูยกขึ้นอ่ะแบบว่าโดยที่ไม่มีอะไรกั้นก็คือใช้อย่างนี้เลยดิฉันจะใช้แบบนี้
นี่สามเหลี่ยม
ใช่
เรมบรันต์
ตกนี้ไป นี่คืออู่เป็นหนึ่งประติมากรรม
เฮ้ยดีขึ้นเยอะ ค่อยหมุน
กูมาอยู่ในจุดนี้ได้ไงวะแม่จะต้องภูมิใจ
ว่าอะไร
ที่กูอยู่ในจุดนี้ มีคนมาแต่งหน้าให้
เราแม่เราต้องภูมิใจ
พอใช้แปรงเรารู้สึกไงง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นนะ
เหมือนตอนวาดภาพ
เออเออ จริงๆว่าไปไหนก็น่าจะแต่งละเอียดนะ
เออ
เออดูแบบ
การเรียนศิลปะมีผล
เนี่ยค่ะยังโสดอยู่ค่ะไหน
ไม่ต้องขาย
มันดูแบบมีความระบายสีอะ
เออ
มึงว่าสีนี้เข้ากับหน้ามันมากกว่าปะ
หน้าเราอะ
ไม่หน้าหน้าหน้ากูสิ
โอ้
masterpiece
เดี๋ยวได้รอ masterpiece ตอนเขียนคิ้ว
เอ้ยไม่แน่ไหน
หลับตาไว้
สเก็ตเก่งเว้ย
พยายามชื่นชมคู่ตัวเองอยู่
ขอร้องสาธุ
ระหว่างระบายสีหน้าคนกับระบายสีบนแบบกระดาษรู้สึกอันไหนง่ายกว่า
เออ กระดาษง่ายแต่จริงๆอันนี้สนุกนะเพราะ มัน
อยู่วงกูไม่สนุกกับมึง
ไม่เพราะเพราะเพราะมันได้เหมือนกับแบบว่าเราเราเราไประบาย สีไอ้พวกหุ่นเหลี่ยมอะ get ป่ะ
อ่า
เออหุ่นเหลี่ยมก็มี texture มีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเราก็ไปวาดอย่างนั้นอะแค่ คืออันนี้ก็หน้าคนมันก็หนุกดีเฮ้ยมาว่ะ โหนี่ก็เป่าหน้าดีนะ
สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือส่วนที่ยากที่สุดก็คือส่วนของคิ้วนั่นเอง
ครับผม
ที่ปัดคิ้วนั่นเองนะคะเราก็คือจะปัดดูว่าเออทรงคิ้วแบบน้องเราเป็นยังไงวะเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วในการร่างโครงก่อนโดยหลักแล้วปกติเขียนคิ้วอ่ะมันจะต้องเป็นหัวคิ้วจะต้องอยู่ประมาณปีกจมูกแล้วมันก็จะตัดไปตรงนี้ตัดไปตรงนี้ก็คือแบบข้างหลังลูกตาดำเราแล้วตรงนี้ก็คือเฉียงจากหางตาเราขึ้นไปก็คือหางคิ้ว ประมาณเนี้ยเห็นปะเห็นโค้งปะแล้วสิ่งที่ยากเวลาเขียนก็คือมึงต้องเขียนสองข้างให้เท่ากันอ่ะต่อไปเราจะเขียนคิ้วโดยการที่ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะเราจะใช้แค่ประมาณสีนี้สองสีนี้แบบ mix กัน แล้วถ้าตองทำ
ต่อจะแบบไม่ทำแล้วเว้ย
มึงมันยากเลยเว้ย
ถ้าคนที่ไม่วาดรูปถ้าเป็นผู้ชายว่าน่าจะทำไม่ได้
เดี๋ยว มึงรอเห็นหน้ามึงก่อน
เออ
เข้าสู่คิ้วคิ้ว
ตรงกลาง
โหแล้วหัวคิ้วอูแบบ น้อยอ่ะ
จะวาดให้ด้วย
อันนี้คือจะได้คิ้วแบบ signature nice style เลยนะ
กูละกลัวจริง
ยิ้มยิ้มทำไมวะ
หลับตา
ยิ้มแบบน้อมรับความจริง
ยากจริงว่ะทำไมคิ้วมันคนละทรงวะ
ก็ยายกูวาดมาอ่ะ
ว่าแต่งหน้าได้ไหม
ลงได้ยังไง
อย่าเพิ่งลงลงอ่ะใช้ตลับนี้ลง
ตลับไหน
เออ
อันนั้นไม่ต้องไว้หลังมือก็ได้ไหน
เฉดสี
โน
เฮ้
ย
ย
เทสีว่ะ
คนลอกเอาว่ะ
เรามาดูกันว่าคิ้วสองข้างอู
ไล่สีกาเดียน
จะเท่ากันวะ สิ่งสำคัญคือหัวคิ้วต้องอ่อน
เออใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นมึงจะเป็นจริงจังไง
เอาไม่บอกเราเขียนเสร็จเลยล่ะโอ้ เนี่ยนะเรียกชินจังนี่ไง
นี่ต้องเรียกว่าอะไรคะ
Victoria's Secret
โอ้โห
นี่คือเป็นการพักมือนะคะเอามือขึ้นไปพักบนหน้าผาก
เออใช่
ถูกต้อง
เขาทำอย่างนี้มาโดยตลอดค่ะ
ไม่ต้องขำเลยถ้าถ้าเป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีหล่อๆให้เราจะโรแมนติกสุดๆทำมาดิมองหน้าเรา
มองหน้าเราด้วยเหรอ
ซีรีส์แล้วค่ะ
โอปป้า
โอ้
โอปป้า
ถ้าไม่รู้จะคิดว่านี้ไว้ทำอะไรเป็นสีใส
เออ
เออใสๆนี่ไม่รู้เลยว่ะก็คงคิดว่าปัดขนคิ้วนั่นแหละแต่ว่าให้มันแบบไม่รู้เผื่อจะไม่ได้ใช้มาสคาร่า
เออ
ปัดขนคิ้ว
ขออภัย
แต่งตาเนี่ยสีมีแค่สีเดียวทำง่ายๆตับตา แล้วก็กดลองดูลองเกลี่ยสีคือคือกูเชื่อว่ามึงอะทำแบบดูเรื่องสีได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรียนมาแล้ว
เขาวันนี้เขาใช้ Sense
ไม่ใช่โว้ย
อ่ะมา
นูกูเซล
หัวติดไม่ต้องถาม
อ่ะเราจะใช้ลิควิดฝั่งนี้นะคะหัวแหลมแบบนี้ในการแบบกรีดกรีดเส้นนี้ขึ้นมาเส้นเดียวทั้งสองฝั่งเลยฟรึบขึ้นมา
ดูยาก
ไปต่อที่กรีดอาย
<laughs> เกาหัวเลยเว้ย
ไลเนอร์
จะ เอาล่ะโอ้เตรียมพร้อม
ฉันหวาดกลัว
มึงคิดว่าอันนี้ยากไหมโจทย์นี้อายไลเนอร์
ยากอันนี้ยาก ลองลืมตาสิ พิลึกพิลั่น
คุณจะมาตายกลางทางไม่ได้
หัวอีหัว
โอปป้าไม่อ่อนโยนกับฉันเลย
เฮ้ย smoky eye อันนี้นาแก้ได้
สิ่งต่อไปก็คือดัดขนตาค่ะ
อันเนี้ยไม่มีแน่นอนตอนเรียนทำเทร
ยากมากบอกให้เขามองลงมองลงมองลงไปที่ตีนกูก็ได้มองลงไปมองลง
ทำไม่ได้มันไม่เข้าอ่ะเฮ้ย
กลัว
อันนี้ไหนลองมองขึ้นนิดนึงดิ
ไม่ต้องมองขึ้นมองขึ้นไม่ได้มองไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมองขึ้นไม่ได้มองขึ้นไม่ได้
อ้าว
เออ
มองลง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  พอแล้วพอแล้ว
ไม่ทำแล้ว
อะไรที่มันเสี่ยงอันตรายเกินไปจะไม่ทำในในการแต่งหน้านี้นะครับ
จากนั้นเราจะใช้มาสคาร่าของ Innisfree เหมือนกันเพราะ Innisfree อ่ะข้อดีของมันคือธรรมชาติไม่ทำให้ดูแบบเหมือนแบบวูขนยาวแบบขนยาวขนยาว
ขนตายาว
วิธีการคือแล้วมึงก็ปัดปัดขึ้นปัดแบบยึกยึกยึก
ต่อไปจะเป็นการปัดมาสคาร่านะครับ
อย่าปัดที่คิ้วนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เหนื่อยครับ
เก่งมาก
ต่อไปเราก็จะมาปัดแก้ม คือปะไปที่หน้าแก้มประมาณสองคิ้วก่อน
เฮ้ยนายทำรูปอะไรอ่ะ
อันน่ะ
หรอ
เฮ้ย
ดูเชี่ยวชาญมากเลยอะ
น่ารักอ่ะ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
เฮ้ยชอบนะอันนี้ดี
ชอบอันนี้สุดไหม
ไม่มันดูแบบว่าลงปุ๊บแล้วแบบเห็นผลเห็นความต่างเลยเวลาสาวเป็นหวัด
อ๋อ
เอ้ย
สีไหนวะ เฮ้ย
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อันนั้น
ต่างกันยังไงวะ かわいいですねหมดยังครับ
วิธีทาปากของเราเราจะทาสีนูดก่อนก็คือลงลงแบบนี้ไปก่อนเสร็จปั๊บ ใช้นิ้วมือของเราเหมือนเดิม ในการ tap tap ไปนายได้จับปากอูแล้ววันนี้
เป็นเกียรติมากครับ
เป็นเกลียด
เออตัวช่วยอันนี้ก็คือจะใช้แบบว่า cotton bud ช่วยในการ blend สีเอานะคะยิ้มเหมือนเดิมการยิ้มเนี่ยจะช่วยให้เราแบบสามารถเกลี่ยสีให้ไม่ตกร่องได้
การยิ้มเหรอ
เออถ้าไม่อยากให้แบบ
แต่อันนี้ก็โอเคอยู่นะเนี่ย
โดนปาก
นิดเดียว เขาต้องบัตรครับ
สักครู่นะคะ
ทำปากจูด้วยมั่วจริงนี่มั่ว กินอะไรติดเนี่ย
จริงเหรอเมานี่อ่ะ
เออบราวนี่บราวนี่ติดนะครับไม่ใช่ part ของ makeup
และตอนนี้ค่ะผลงานเอ่อประติมากรรมชิ้นโบแดงของเราสองคนก็ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถามไนท์หน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ยากครับนานด้วยแต่จริงๆสนุกนะเพราะว่าปกติวาดรูปคนอยู่แล้วรู้สึกว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นการวาดอีกแบบหนึ่ง
อืม
เหมือนลงบนลงบนพื้นผิวอะไรสักอย่างแต่รู้สึกว่าหลักการอะไรหลายๆอย่างเอามา apply ได้นะ
จะถามไหมว่าให้สิ่งที่ทำบนหน้าอูเนี่ยขอแบบสิ่งที่ยากสุดกับง่ายสุด
อืม
ที่ยากที่สุดน่าจะเป็นกรีดอะไรนะอายไลเนอร์เพราะว่าเพราะเพราะเส้นมันเล็กต้องเผื่อเปลือกตาเขาขึ้นมานิดนึง
แล้วอะไรคือสิ่งที่ง่ายที่สุด
เรียกว่าชอบแล้วกันตรงเนี้ย
เออ
แก้ม
อ๋อ
อืม
แก้มเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับกึ่งกึ่งน้ำเนาะแล้วก็
อืม
แตะๆแล้วมันมันเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การ blend การอะไรรู้สึกว่ามัน มันสวยเร็วอะ
ใช่ มั่นใจในตัวโอปป้าเสมอ
เอ้ยก็ซื้อเรื่องทีเดียว ก็วันนี้ถือว่าเป็นแบบ mission สนุกสนานเนาะให้แบบไนท์ได้ลองมาทำดูว่าเออการแต่งหน้าแบบ make up no make up เนี่ยมันยากหรือง่ายขนาดไหนใครมีคุณแฟนอยู่ที่บ้านก็ลองให้คุณแฟนแต่งหน้าแบบ make up no make up ดูแล้วกันนะคะแล้วก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นอย่างสองสาวนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นจะเป็นยังไงก็ตามฝากลองดูนะคะ
ถ่ายแล้วแบบติดแฮชแท็กมาก็ได้นะคะ
ติดแฮชแท็กอะไรคะ
แฮชแท็กอะไรคะ
แฟแฟม อะไรเดี๋ยวแฟแฟม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างล่าง
เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย
เอา แล้วมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าพวกเราจะเชิญชวนทุกคนมาทำกิจกรรมอะไรสนุกๆอีกบ้างนะคะ วันนี้พวกเราสี่คนไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
How you like?